เวลาที่แฟนให้ดอกไม้เรานะครับผมแล้วก็ซื้อดอกไม้ให้เรานอกเหนือจากความประทับใจแล้วรู้หรือไม่ว่าความหมายของดอกกุหลาบแต่ละสีมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมแล้วก็ยังรวมไปถึงนะครับจำนวนดอกกุหลาบที่เราได้รับมาในวันวาเลนไทน์นี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับความหมายของสามสีนี้ที่นิยมกันให้ในวันวาเลนไทน์ก็จำนวนดอกกุหลาบนะว่ามีความหมายแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มกันด้วยดอกกุหลาบสีแดงนะครับผมเป็นสีที่ฮิตฮอตที่สุดเลยสำหรับการแสดงความรักยิ่งในช่วงวาเลนไทน์ไม่ว่าจะมองไปร้านไหนมันก็ต้องมีดอกกุหลาบสีแดงนะครับผมเป็นจุดนำสายตาว่าจะเป็นสีแดงสดสีแดงเข้มแล้วก็สีแดงเฉดต่างๆความหมายของเขาคือการตกหลุมรักใครสักคนไม่ว่าจะเป็นนะครับการที่เราไปแอบชอบเขาหรือว่าแอบปลื้มเขาใช้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็การให้ดอกกุหลาบสีแดงการสื่อให้คนรักรู้ว่ามีคนแอบหลงรักเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมและความรักนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญของเขามากๆเลยแล้วก็เป็นความที่จริงใจสุดๆเลยนะครับผมความมั่นคงเรียกได้ว่ารักมากๆแล้วก็รักจากหัวใจเลยนะครับ มาที่สีหวานๆอย่างดอกกุหลาบสีชมพูกันเลยนะครับผมนอกจากสีจะหวานแล้วความหมายของนางนะครับยังหวานไม่แพ้กันเลยนะครับผมบอกได้เลยใครที่ได้ดอกกุหลาบสีชมพูไปสีนี้นะครับคือคนที่เขาให้เขากำลังแสดงความรักความโรแมนติกกับเราอยู่นะครับผมดอกกุหลาบสีชมพูนะคือความรักที่หวานฉ่ำเหมือนกับความสดใสของสีชมพูนะครับผมแค่นี้ยังไม่พอยังต้องบอกได้ว่านะครับคนที่เขาให้ความรักจากเราว่าให้ดอกกุหลาบสีชมพูนี้ต่อเราความหมายเขาคือว่ามันคือความนุ่มนวลความอ่อนหวานแล้วก็ความอ่อนโยนนะครับแต่อย่าเพิ่งหลงไหลกันเกินไปนะครับผมเราต้องมีความรักแล้วก็ให้ความรักกันแบบมีสติด้วยนะครับสีชมพูเป็นสีที่นิยมกันอีกสีหนึ่งรองลงมาจากสีแดงนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่ฮิตฮอตมากเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่วงวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็ช่วงในเทศกาลต่างๆครับสีชมพูก็ได้รับความนิยมมากเลยนะครับแล้วก็เป็นสีที่หวานมากเลยใครที่ได้ไปนะจะบ่งบอกถึงว่าคนนั้นเป็นคนที่หวานๆเลยนะครับผมสีชมพูนะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่มีความสวยงามในช่วงวาเลนไทน์นะครับผม ดอกกุหลาบสีขาวเป็นอีกสีหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่ฮิตฮอตมากในช่วงวาเลนไทน์นะครับผมความหมายของดอกกุหลาบสีขาวนะครับคือความรักที่บริสุทธิ์เหมือนกับการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยนะครับผมจากคนรักที่ อาจจะบอกได้ว่าความรักของเขาที่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ความหมายจะซึ้งอะไรเบอร์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าดอกกุหลาบสีขาวที่เริ่มร่วงแล้ว อันนี้นะครับแปลว่าเป็นความรักที่กำลังจืดจางลงนั่นเองนะครับผม ในความสวยงามก็ยังมีสองด้านเสมอไปนะดอกกุหลาบสีขาวหรือว่าช่อกุหลาบสีขาวก็จะเห็นมากในช่วงวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็เป็นสีรองมาอันดับสามที่นิยมให้กันจากสีแดงสีชมพูนะครับ สีขาวก็เป็นที่สามที่นิยมกันให้ในช่วงวาเลนไทน์นะครับผม ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมจะมาบอกความหมายของดอกกุหลาบจำนวนดอกกุหลาบที่เขาให้กันในวันวาเลนไทน์นะครับ หมายถึงว่าอะไรหนึ่งดอกสองดอกสามดอกเจ็ดดอกสิบสามดอก อันนี้คือหมายความว่าอะไรนะครับผมอันดับแรกก็มาดูความหมายของการให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกก่อนนะครับผมดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะครับก็บ่งบอกถึงความเอาใจใส่นะครับเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ดอกกุหลาบสองดอกนะครับหมายถึงนะครับกำลังจะขออยากได้ยินนะครับคำขอการแต่งงานนั่นเองนะครับผมดอกกุหลาบสามดอกหมายถึงขอความรักแล้วก็ขอความทนุถนอมนั่นเองนะครับ ดอกกุหลาบเจ็ดดอกหมายถึงความรักที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบสิบสามดอกหมายถึงการแอบชอบหรือว่าการแอบปลื้มนั่นเองนะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาบอกความหมายของสีกุหลาบที่ฮิตฮอตในสามสีนี้นะครับที่นิยมให้กันในวันวาเลนไทน์ก็จำนวนดอกกุหลาบสื่อความหมายถึงอะไรสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์นะครับผมสำหรับคนที่กำลังมีความรักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะก็ผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันนะครับผมยังไงก็ช่วยกันฝากกันดูด้วยก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับช่อง S Love Channel ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับสวัสดีนะครับผม